ฉันชอบคนรวย บ้านผมเลี้ยงหมู ก็จูบกันไปเลย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG พักสมองกันน้องปิม EP 133ก่อนจะไปเริ่มในการพักสมองเนี่ยนะครับผม part นี้ฮะเราอยู่กันเรื่องหุ้นแล้วก็วัยรุ่นคริปโตฮะ <laughs> เคยมาแล้ว Pocket Option เว็บไซต์นะครับผมสำหรับเทรดนะครับไม่ว่าจะเป็นคริปโตนะครับผมพวก Bitcoin อะไรแบบนี้นะครับผมหรือว่าจะเป็นหุ้นนะครับสกุลเงินนะครับผมสินค้าโภคภัณฑ์มีทั้งหมดนะครับในนี้ไม่ได้มีแค่ในเว็บไซต์นะในมือถือก็มีนะครับผมทั้ง iOS นะครับแล้วก็ Android วิธีการใช้งานเว็บไซต์นี้เนี่ยง่ายมากๆและที่สำคัญเขามีบัญชี demo นะครับให้ท่านผู้ชมได้ลองเทรดก่อนตัวเราเองเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เก่งหรือว่ามีประสบการณ์ที่มากพอนะครับก็ลองมา test นะครับโดยการใช้บัญชี demo ก่อนได้ไม่เสียเงินเก่งแล้วค่อยเติมเงินเข้าไปและเติมเงินโคตรจะง่ายท่านผู้ชมตัว Pocket Option เนี่ยเป็นภาษาไทยนะครับผมเติมเงินได้ทั้ง Mastercard พร้อมเพย์โอนเงินผ่านธนาคารยังได้ มีปรับหมดนะท่านผู้ชมนะตัวเว็บไซต์เนี่ยใช้งานง่ายนะครับถ้าท่านผู้ชมถนัดแบบดูแบบเส้นก็ได้นะครับผมดูแบบแท่งเทียนก็ง่ายนะครับผมปรับเวลาได้หมดคุณผู้ชม5วิ10วิหรือจะเป็นแท่ง Day 1ก็ได้นะครับผมช่วงนี้ Bitcoin ขาลงอยู่นะแดงๆฝากด้วยครับกับ Pocket Option นะครับอย่างที่บอกฮะใช้งานง่ายมีภาษาไทยโอนเงินเข้าออกก็ง่ายมีบัญชี demo ให้ลองใช้นะครับเข้าสู่รายการพักสมองกันฮะก่อนจะเริ่มรายการนะครับผม ถอดสมองทิ้งไปฮะต่อให้คุณเป็นคนที่ไม่มีสมองหรือว่าโง่โง่เหลือเกินก็ต้องถอดมันทิ้งนี่มันรายการพักสมอง ไปสสพลังประชารัฐเสนอตั้งชื่อสะพานเป็นเกียรติแก่นายกผมว่าเป็นสะพานควายดีกว่า <laughs> มา จะไปตั้งสะพาน ชื่อด้านบนเนี่ยไม่ค่อยเหมาะลองเป็นด้านล่างไหม แล้วมันมีอยู่แล้วด้วย <laughs> ข่าวเก่า คาราโอเกะชั้นใต้ดินเนี่ยเขาโพสต์ไว้2 ปีที่แล้วมันยังไม่ไปเลยฮะ <laughs> ล่าสุดหมูแพงหมูหากินยากราคาขึ้นมันบอกให้สร้างหมูใหม่ <laughs> อ้อมดิสร้างหมู มึงเหรอ เหลือแช่งจริงว่ะเจอใกล้กูตบให้หัวลั่น ทนไม่ไหวแล้วว่ะคุณผู้ชมทำยังไงวะต้องมีวิธีดิมีไหมมีวิธี หมูมันแพงนะฮะ <laughs> ไม่ใส่กันแล้วนะสร้อยทองเส้นดง2 บาท3 บาท5 บาทใส่หมูฮะ <laughs> เหนียวชา ทุกวันนี้เขาห้อยหมูกันแล้วกระเป๋านี่สมัยก่อนนี่เขาต้องเป็นหนังจระเข้หนัง ทุกวันนี้กระเป๋าหนังหมูฮะ <laughs> กระเป๋าแพง โชว์รวยมันต้องโชว์รวยให้ถูก ท่อดังก็ท่อกูครับไม่ได้หนักหัวใครแฮชแท็กวัยรุ่นสร้างตัวฮะอย่าเลย ถูกของเขานะ ท่อก็ท่อเขาเงินก็เงินเขาซื้อท่อมา และมันไปหนักหัวใคร หนักหัวกูเนี่ยมึงแว้นได้เว้ยถ้ามึงเอาแบบเอาหมวกกันน็อกอะแล้วก็ต่อกับท่อมึง <laughs> ปัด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 ได้ มันไม่เดือดร้อนคนอื่นเขา นะ รถ10 ล้อก็รถ10 ล้อเขาเขาชนเขาคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง <laughs> แฮชแท็กฮีโร่ไม่จำเป็นต้องมีพลังพิเศษฮะ <laughs> เพราะเทวดาตัวน้อย มึงจานเช็คชื่อแล้วนั่นแหละฮะคุณผู้ชมแท็กไปเพื่อนดูนะเพื่อนแท้เนี่ยมันไม่ได้วัดกันเยอะแยะหรอกฮะบางทีเล็กๆน้อยๆมันทำให้กันได้ ถูกปะล่ะ แรกๆตามเพื่อนหลังๆเพื่อนตามมา <laughs> น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเนาะเราเป็นเพื่อนกันนะ ทำอะไรอยู่ครับกินไก่อย่ากินไก่หมดจานนะเพราะไก่หมดจานคือการหมดใจเสือ กูหิวกูจะแดกให้หมดเลย <laughs> เหลือไว้บ้างอ่ะเพราะไก่ที่หมดจานก็คือการที่หมดใจ แต่อย่าเสือก นะกูหิว <laughs> อย่าไปหาเล่นนะมุก เขาจะด่าให้ฮะเสือก <laughs> ฉันชอบคนรวยบ้านผมเลี้ยงหมูก็จูบกันไปเลย <laughs> ผู้หญิงอ่ะบางคนเขาชอบคนรวยแต่ส่วนใหญ่อ่ะเขาชอบคนเลี้ยงหมูฮะ <laughs> เพื่อนๆว่าราคาหมูเนี่ยมันจะสูงแบบนี้ไปอีกนานไหมแต่มีคนแนะนำนะผมไปนั่งอ่านนะ เนื้อจระเข้โลละ70ครับพี่ปิม <laughs> เชื่อผมเถอะสัตว์ที่อันตรายที่สุดเนี่ยคือมนุษย์นะ มันกินได้ทุกอย่างในโลกเลย <laughs> ผมกำลังลดความอ้วนปกติเนี่ยกินพิซซ่า6 ชิ้นตอนเนี้ยผมหันมากินแค่3พอฮะลดน้ำหนักฮะ <laughs> เอาไปใช้กันได้นะใครที่กำลังลดความอ้วนลองดู มันช่วยจริงๆนะ เพิ่งไปสักรูปแฟนมาฮะนี่สักน้ำมันเหรอฮะ ท่านผู้ชมล่ะก็ ท่านผู้ชมก็สักน้ำมันใช่ไหมอ่ะ อ๋อ ลืม ไม่มีใครเอา ทักหนักค่ะเธอมีแฟนยังอ๋อ ยังครับโทษทีเรามีแล้วนะและเราก็มีลูกด้วยมึงอวดทำไมอ่ะอีเอ็น มึงคิดว่ามึงเท่เหรอ มึงอวดทำไม หนูก็ต่อยลูกแม่ง ยัดเข้าไปที่เบ้าตาด้านขวาฮะ มึงอวดลูกมึงก็ต่อยลูกเลยเอาลูกมาต่อยวะ คุณคิดอะไร ก็นี่มันรายการพักสมอง มันไม่มีอะไรอยู่แล้วรายการเนี้ยเคยเขินจนทำตัวไม่ถูกไหมผมเคยฮะ ผมเคยเป็นแบบนี้เลย โอ้ยเอาไงดีวะจะแซงก็ไม่กล้าแซงเด้อมันเป็นเลนสวน <laughs> และทางอื่นมึงไม่มีให้ดูเหรอมึงจ้องมาทำไมในมอไซค์กูเนี่ยทำไมมันมี6 ล้อหรือไง <laughs> แม่ บางครั้งเนี่ยเราก็ต้องการหามุม <laughs> ปลดทุกข์ที่มันสงบสงบเนี่ยนะครับแม่มันหายากแค่ <laughs> feel โคตรได้เลยฮะนั่งขี้ไปมองวิวไปฮะ <laughs> มันมีจริงใช่ไหมเนี่ย จริงแหละมึงโบกปูนซะขนาด <laughs> เป็นส้วมนั่งยองด้วยฮะปวดเข่าเลย เมื่อคุณหาที่จอดรถไม่เจอคุณจึงเบาเสียงเพลงเพื่อจะให้หาง่ายขึ้นเออว่ะ ทำไมวะ <laughs> มีใครขับรถแล้วเป็นไหมเวลาเข้าไปในห้างเนี่ยนะครับผมคือเปิดเพลงอยู่ก็ไม่ได้เปิดดังอะนะแต่เราต้องหลีเพลงก่อนจนแบบปิดเลยอะ จริงๆแล้วที่เราหลีเพลงเนี่ยความเงียบมันคือสมาธิอะ เอ็งน่ารักกัน มึงกูสะอึกว่ะทำไงดีวะมึงลองกั้นหายใจสัก 20-30 นาทีดูอาจหายจริงเหรอลองแป๊บเดี๋ยวมาหายยังเดี๋ยวนี้มึงหัดดองแชทกูเหรอตายฮะ <laughs> กั้นหายใจสัก 20-30 วินาที มึงกั้นหายใจครึ่งชั่วโมง มึงก็ตายดิฮะ ตุยฮะ ไอ้เพื่อนก็ไม่รู้ฮะ นึกว่าเพื่อนดองแชทนะฮะ ตายฮะ นี่ไงที่ผมบอก ประยุทธ์กระฉูดไอเดียแก้หมูแพงหมูตายก็สร้างหมูใหม่ขึ้นมา เป็นไง นี่คุณยังไม่ให้ไอ้มันอีกเหรอ กูทนมึงไม่ไหวแล้ววะกูทำไงดีวะ เหลือเชื่อจริงๆมา แมลงสาบแบรนด์เนมนะ อันนี้เขาต้องมีคลาสกันบ้าง คุณจะเป็นแมลงสาบ no name บินไปมา สาวๆเขากรี๊ดเพราะเขาตกใจคุณ แต่ถ้าคุณเป็นหลุยส์วิสตอง สาวๆจะต้องกรี๊ดและอยากได้คุณ ตะดึงส่งหรือยังคะ ขออนุญาตโกงได้ไหมฮะได้เลยค่ะ อันนั้นก็สลิปปลอม คมๆเลยฮะ เอาดิ อยากโกงเหรอ โกงไปเลยสลิปปลอม เรียบร้อยฮะ โอ้โห กูเรียกร้องใครได้บ้างฮะเรื่องนี้ ผมสามารถฟ้องร้องใครได้บ้าง ผมต้องการฟ้องร้องฮะ ใครก็ได้ฮะ เข้ามาดูแลตรงนี้ทีฮะ ไม่ไหวแล้ว ชักจะเหิมเกิมมันขึ้นไปแล้ว โอ้โห หน้าทองฮะ ทองทั้งหน้าเลย นี่ไม่ได้ลบหลู่นะฮะ แต่มันทองไปฮะ เปล่าลบหลู่นะฮะ มัน เนี่ยแม่มันทองยันคิ้วเลยฮะ เรียบร้อยฮะ ห้าวนักไอสัตว์ก็เข้าเฝือกดิ รักชีวิต อย่าคิดสู้เมีย ตายกันมาเยอะแล้ว แม่ มึงก็ว่างเนาะ มึงก็ว่างว่างอะ ไปหาอะไรทำไป เห็นอย่างเงี้ยผมเคยถักนะอย่างเงี้ย เคยเรียนตอนป.6 ฮะ มึงเพื่อนที่มึงพามาด้วยอ่ะเขายิ้มให้กูบ่อยมาก มันชอบกูเหรอ คนไหนอ่ะ เสื้อสีฟ้า ไอ้บ้าเหรอ เดี๋ยวกูถามมันให้ มันอมยิ้มให้กูตลอดนะ มันบอกว่ามันไม่ได้ชอบ แต่หน้ามึงอ่ะมันตลกดี มึงพูดแรงมากไปเรียกเชี่ยบาสไปเลย มึง donate แรงมากมึงพูดแรงไปเปล่าฮะพูดแรงไปเปล่า ไม่ได้ชอบแต่หน้ากูตลกกูถีบหน้ามึงเนี่ย คุณหมอครับน้องผมมาประจำเดือนไม่มาหลายเดือนแล้วว่าพาน้องไปตรวจหรือยังคะไปมาแล้วครับผมไม่มีอะไรครับน้องอายุเท่าไหร่คะ7 เดือนครับกูเพื่อนเล่นมึงเหรอไม่เรียกพ่อมาคุยกับกูเลย มึงเอาสักหมัดไหมเหวี่ยงเข้าตรงปากมึง เหลือเชื่อ ว่างฮะ คนที่นอกใจคนรักตายไปต้องตกนรกไปปีนต้นงิ้ว ขอโทษนะที่รักคนอย่างผมคงไม่มีทางได้เจอคุณที่บน สวรรค์ ลาก่อนอ้าว มึงนอกใจกูเหรอ ปีนคู่เลยฮะ โอเคครับผม part นี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับผมยังไงฝากด้วยกับแอปพลิเคชัน Pocket Option ใครที่สนใจนะครับอยากจะศึกษาหรือลองเทรดเพราะว่าเขามีบัญชี beta ให้ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยหวังว่า part นี้เพื่อนๆคงจะมีความสุขและสนุกสนานเหมือนเดิมกับรายการพักสมองให้อยู่เป็นเพื่อนผมยาวเนอะเดี๋ยวต้องตัดแล้วนะครับผมเจอกันครับผม